Long bung lưu với tây mục kỳ nào cho nó mousa nó lẽ nó hô nó mày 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 nó mày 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 xa mày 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 เด้อตนี้ต่อไปพอเศาห้านห้าตาคนหาคทห้า้คนห้คนีบาคห้าคนห้านห้านอ้ากนหาคนห้าคนห้าคนาคนอาคห้าหาน่อยนาคาหาน้าคนาคนาคาานนห้นผัดถนานหน้าคนหค้คนคนาคาค้าค้คาน้า้วคนน้าคนานเมา่อน้นห้าคนหนห้้วกน้นนาน้นาาคหานนาาานาน้้ัา ปัวบาวานอ่าที่อ้ายเป็นเป็นบาวานก็ตกมไม้กแล้ผลก็ได้นุบบแห้งนอยู่ตรงผ่านแห้งนะอ่าชอบสเมย์นเ่าวว้ยคนแห้งขนาดอย่างเจ้ามากละบ่นังอยู่อ่ะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อนาะพี่น้องเนาะโดยนาะก็มาพบมาพ่อกับซองเบาตาบานเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเลยโดยนาะก็มาพบมาพ่อก,กับเบาตาในเมือนี้ก็อยู่บ้านอ่าน้อ,นองปลาเพิ่นคือเก่านาอพี่นอนะ้องเนาะตอนนี้ก็สีผ้าโผล่ม่พี่น้องเอฟซีไปหูจักเนาะ กับหมอหักไม้เฮาก่อนพี่น้องเลยน,นั่นก็คือน,นี่แหละพอลุงน้องป่าเนาะอ่าหลายคนก็คือสีหู้เพป็นนั่นแหละพี่น้องเลยเพราะว่าทางบาบุญเนาะทางบาบุญสารวันเพิ่อนกับูชาอ่าลุงน้องป่าแล้วแหละเมื่อกินพี่น้องโอ้น้องลาเพิ่งมาแต่บ้านบ่ออเออเนาะอันนี้กัพี่อ้ายบอตาเนาะพี่น้องเนาะพี่อ้ายบอตานี่เราเป็นโลกอบหวานพี่น้องเลยเนาะหลายผ้าหลายปีละจ้อยเหลืองอยู่ลังเองก็กได้ และที่นายช่วยเจ้าของก็ส่งจนเรื่งพี่น้องเลยอ่ะไอ้สิมาเอาฮักไม้เนาะหรือว่าบูชาหักไม้น้ำพอลุงเราวเลยแหละเมื่อกินก่อนจันเราเมืองก่อนจกสุดเนาะพี่น้องก่อนอื่นทางบ่าตาเองกะอ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม <FC, S 2> ่พี่น้อง FC บัซสุขสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสีอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยเรือทางต่าง,างประเทศนะ้ำพี่น้องเลยอย่างใดการช่วยเข้ามาเบิ้งมาส้มเสวยก็ไล่ก็แซ่เป็นกำลังแห้งใจใหในเดอ้อพี่น้อง พอมีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะพี่น้องนมเนาะเก็บเงินก่อนตั้งบ่ตายอีกก็ได้อาค่าคุ้มค่าคายเพื่อนพี่น้องเลยนเนาะเมื่อห้ทางพี่อ้ายเราลองเบิรงอ่าก่อนไปพี่น,อน้องเนาะมาตาก็ได้ยินแต่าทางเขาไอ้บุญเราได้บอกนบเนาะขอจบจบจัเอาอยู่เอาทาั้งพอลุงน้องป่าแล้วดัมีอยู่ประตูนองป่า ไม่ยรงเลยโอ้หงุดหมิดเลยเนาะโดยโดยเนาสบายดีเด้อพอเดีโดยโดยโดยเนาะเนาะโดยสบายดีสบายดีเนาะโอ้ยมาขอหาฮักไม่ฮักยายาดีนี่แหละมาขอบูชมบูชา ชิบบ้านซาหาบ้านรือคือว่าดีคือว่าเช่าแทะเนาะจังวานนี่วันนี้คือมาตันกล้องช่้งนออบาดเนี่อืมแต่ว่ามีอยู่หรอมีอยู่บ่เนาะอันมักถุกคนบอกับว่าท่านว่าด้วบหอเพราะว่าไปทั้งใต้กับาไปทั้งเหนือกับาเนาะว่าอยู่เฮือนพอลุงพ่นี่แล้วฉันมีฮักไม้ยาดีเบิ้งเนาะที่ชมคำลำลืออยู่บ่ฉัน เป็นยังนอหรือเปล่าอุ้ยเป็นโรคเบาหวานเบาหวานเห้งเบาหวานจ่อยเนอะแน่นละเป็นได้หลายปีแล้วเนาะนักหนักเน่กระซองปีสามปีแล้วหักช้มหักสามาอยูนหรือเล่าเนาะโดยโดยไปหาหมอเพิ่นกับว่าเบาหวานนั่นแหละอืมเบาหวานไงบัตรอินเตอร์ไม่เตือนมัได้ี่ใช้บัตรอิเตอร์เนอะเนอะอ่าอาหารคุ้นนี่ไเนาะบัได้ได้กรลองเบิ้งลูกเอ้ยแต่หมูกินนะเนาะจ้าจ้า หมูชาอกเกีนหลายเลยอ่าอธิษฐานเอาได้ทั้งหมดเนาะแม่นความดีเห็นแล้วเด้อเนาะมาดูชมบมูชาอกไม่ปัวปวานเมื่อกินใครมันดีมันเศร้าได้บัดนี่ยสมชาสมลือได้เนาะบันชาหาบันลือว่ามันดีมันเศร้าเอาให้อ่าดีให้เศร้าได้บัดนี้เอาสาธุเนาะว่าสุดหนึ่ง สุดหนึ่งมันก็มีสิบนาสุดละเศษพี่น้องเนาะอันนี้บ่อเรือบูชาออกสองสุดสามสุดนี่แหละหลกทั้งมนเมืออนี่ล่างบนบ่อเรือยังไงมันล่างลกล่างเลยบ่าโอ้มันแหงมือเราจากชั้นเราจาต้แต่ละมม่ก็จวกก็จวกอีกบัรหนึ่งก็ได้แต่มันเป็นผนหลายเลยแต่ต้องเราด้วยหรือด้ดยด้วาต้มแล้วต้องเศรสฐกินแล้วเนาะมันต้องเป็นผนอยู่แล้วจุกพวก ไม่นี่พี่น้องเบิ้งนี่ว่าคือต้นนั่นต้นนี่อยู่แต่ช่ายไปหาเองนี่ไม่ได้นะเนาะเพราะว่าบางที่นี่เพื่อนไปตัดเอาต้นนั่นต้นนี่แต่ว่าเพื่อนก็มีอ่าออกระทากำกับของเพื่อนกันก็นได้เนาะหรือว่าวิธีเว้าวิธีคอไดตอ้ต้องใช้เลยดย้วยเบิ้งเบิ้งเนาะเบิ้งเ <c oughs> บิ้งอาก็หลายคนได้เอ้ยดีปรตายนลวพ่อได้ยซาทุกเนาะแม่เนี่ยแม่เนี่ย โอ้เราก็เป็นเกิดบอกโอ้ยรถตายลูกโอ้ยมันหุบร้านเป็นแสนหยาลิเขาเออมันหุบเหี่ยวมันเบาหวานแหงอืมอืมอืมร้านผักปูมีอะไรเองหนีเลยเออคนในบ้านเรามาทางไปสักไม่กี่เท่าขึ้นมาหาโอ้โหลูกพ่อเขาก็เบ็ดหวานมันหึกเลยเขาก็ข้ามเออขันเบิ้งวางใช่เออ ừ. áo thi tôm vị thi à, chín này nó này nó cái này mặt mình nó thêm mặt chữ đây lục đôi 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 mình mặt chữ chữ bột cơm ăn sám thừa xì thừa tôm này mình chữ đôi đôi làm tôm mặt gò nó mặt chữ nó là tiền mặt may đôi đôi nên làm sao đôi đôi thôi con nung nó khảm phải hiện con nung nó khảm rồi rồi lo chuyện mà hiện hiện rồi rồi sao gì đó bạn này khó nó โดยเช้าเช้าเนาะเีวนี่แหละอ่าพ่อบอลดีบอลเช้าแล้ะพี่น้องเลยควบสมะเอคนไหลแต่ว่าพ่อได้ขลอกขล้าอย่างบ่ขล้ำอย่างบ่ละกวนก็จะไม้เลยเนาะเอางี้ให้พ่อไปจัดทไมยาก็ไม่ฉุดกเบผม เี่นอะไกัทั้งสลัมาทั้งน้เท่วมเจอมาเล่นเี่มาล่คอโอ้บ่งเพิ่นมาเนาะไอ้งอบาได้เลือ้โอาไ้โอ้โอ้โอ้หงอม่กินหาวลสามมือโทรมาโอ้มีเฮงอลไลูกเอวเลื่องขอกแล้วดีเชราอีดอกเนาะไปไลฉันมาหอดบอลวัดทีอลยไปดีมันก็เศาแล้วแหละบั บอเพิ่นกับไปหาหมุดหาหมอโยพี่น้องเลยนะเนาะบางเือขึ้นหกร้อยไปโอ้อปั้นนั่นเนาะโอ้ยนะเานาะบันไดจนหกร้อยอ่ายังบ่ถึงอยู่ลงนาขามหกร้อยเนาะลงนาขามหกร้อยหาสิบอ๋อเดี๋มาง,งวัวอยู่ในนี่เลยค่อยชอมเอาเพิ่นเลย

เกือบสามชุดก็ายเลยอย่าบนี่เออ้อดทำมิดผัวบมาหาหายด้ยนมีบุหรี่เราเลยพาคนกะบ้านมาอหลังจากมันยามันเศร้าเลยนอเลยผัวกับมาเลยมานำกัดโอ้ตัวลักเชียนปัวเมยแล้วเราผัวเราเออเออนออนี่ก่อนอ่าถูอยยาพัาใหม่แล้วมีกชเนอมัเนาะ

ต้มท่วมันต้มเทรมัดออมัดหนึ่งนี่ได้จังหม้อมัดหนึ่งมันอยู่พันนันชีหม้อโดนโดยโดนโดนโดโดนจากมันเนี่กินไ้ปกตาโดยโดนกินหนึ่งหนึ่งกระปูสองหอยสามปลาแดกชีมหุงท่นี้เนาะท่อนี้ราคาตนั้นเนี่ยได้หรอกหวานหวานเออหมดหวานหหมด bạn cơn phải lên ngon nó mai một tọc đẹp xám ăn lung bằng lung hoa này ở đây đây rồi này là đi sao đó cho bạn này nó áo bớt cho bạn đi nó có hấp là sắp con áo áo đi nó mưa này đi bạn này phía người โดยโดยดีจีโลกดีจีโลกเอาโอเคได้พอเด้อโดยโดยสบายดีพอสบายดีเนาะน้องพี่น้องเนาะตัดภาพมาอีกแบบนี้กันี่แหละอยู่มาชนผลก้อนผลโต้ไม้กีเลี้ยวนี่แต่ว่าอากินมันอุ่นๆเนาะพอเนาะบกินเย็นบันได้ ปกติมันก็อุ่นมัดล้วอ่าะต่มันน้ำเย็นแล้วมันก็น้อยยิงฟองเสียร์องให้เนาะโดยูดูดูขอบใจพ่อหลายๆเด้อขอให้คิดในคิวให้ดีให้เช้าลูกกับปลาเด้อโดโดูดูไปไปพี่น้องเลยคัมเลยเนาะอ่านี่นะก่อนตกเลยทั้งบ้านทั้งเฮือนพุ่นแห้งขนาดอ่า ปลาทั้งนั้นมาด้ซ้ายทั้งนี้มาด้ยซ้อนได้บ่โอ้ได้ป็นได้ไปปลาใช่น้องไว้ตาดีโอ้น้องปลาหิวเข้าปลาทุบบริกแต่เศร้าพูดโพคือโบเกินเนาะโูกกระเพาะจะขึ้นซะแล้วเห็นว่าพอตู้มีหักไม้กันเลยเนาะโอ้วสบายดีเด้อ ủa là có cháu sư có cháu con sư ồ nong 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 tia nong tích ồ nong tít nong tia ồ chơi ai ngay phải không người thằng bèo khư bèo phò ươn thằng cày thì ươn xeo lết bò tàn thì nong tia lo lết này phi tổ chiên xe trinh, như phi bay đấy là bà này để bưng cây rồi lướm bò lướm nhàng bò này áo lướm nhàng cái thế lướm thế bưng thật là. เออฮฮโอ้ยดวกเตี้ยเลยโดยโดยไปก่อนได้น้องใบตาคือว่าเมื่อเงยเงยเงวโดยสบายดีอืมคนยิ้มเข่าโดยโดยโดยสบายดีนั่นไม่ได้กินเข่าเอาบอต้าว่าอยู่ไปไปตีลายว่าว่าหยอกเพื่อนจะได้เนี่ยทักไม่ยาดี น้ำพลุกน <kah s> <ana> ้องปลาเนอะโอ้เมื่อไหา่พี่อ้ก็น้ำบวนะโดยโดยเนาะสวัสดีจาดีบาวนเนาะบุชาน้ำเพลินแสนนึง1ิบบ้านซาหาบ้านรือบาดีบาเศ้าสุดอกเนาะต้องปากินทั้งแม่น้ำพอตู้นีนะสเจ็บเศ้าก็ก็หัวจิโรอเนาะยาก็อืออืไปจะอ่าจังหน่อยย่างตามไปเด้อโดยเพวตอนนั้นผัดถาดัไ่ได้คลิปสองคลิป

มาเด้อสก๊อตไป,ปอีกอยู่บ่นบน่แน่ดับหน้าแล้วก่อนเนาะถ้าไปดับหน้ารับจ้างวันหนึ่งละเซนหา้าพี่น้องเลยปุ้ยเดือนหนึ่งสามล้านไปเกือบเจ็ดล้านเจ็ดล้านพูดเลยเนาะแ <laughs> ม่บอระบ,บัดเห่งว่าเหงงลายเนาะวันหนึ่งเซนหา้าไปเจ็ดล้านแปดล้านโอ้ยอ่าวท còn toc nhì nhì, bớt nó, nó, mưa sơn, à, hôm con, rồi, sơn, con, nhám, nhám, phả, nhám, phốt, nó phi nó, còn nhám, lông hay, lông na, này, bên nào nị, phi long, rồi, nó, à, đây, mưa sơn, cái ai là con, à, cứ chỉ đi, gì, xịt sau, gì nó, lại, lại khôn, ma bù xôm, bù xa, à, coi bà đi, qua sau, phi long, อยู่ทั้งพี่ตกบ่แห้งเนาะแต่ทางเฮือนนี่โอ้ยเนาะอ่าเมนี่ยอ่อนเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่ฝนตกแห้งได้เหมือนกนเป็ียนทังได้ทางบ้านทางเฮือนเฮาอ่าเป็ียนทังไดเหมือนกนทั้งนั้นตกแห้งบ่เป็กแห้งบ่หยอกอยู่อ่าขันจ้องลูกไปเพื่อเดียวก็ลืมช้ำเหมือนกนไอ้เนาะน้ำอื่นเดี๋ยวไปแวะเอาดองเลยจอดรถึ่งเดี๊ ร่างกายก่อนมือขึ้นมาหมานไทเนอะมาเฮากันละบัดเลยเบิ้งเนาะไปหนีไปหนีจะเอาหยอกนายตะนุ่มก่อนโอ้ยสันคอยทางแต่ดองว่าแต่รองตะกี้รถผ่านไปฮับออกก็มอยเจ็ดเลยไง เฮือนทรงกุ๊บเนาะน้องเนาะเพราะว่าเสาตาแล้วว่าบ้านน่าแผลกับบุกคอยเห็ดทรงโมเดิร์นน้องเนาะมีแต่เห็ดเฮือนเห็ดบ้านทรงกุ๊บมีแต่เฮือนในน้องเบิ้ลแล้วก็เฮือนน้องป่าไปสั่นแล้วก็เฮือนแคมทางงอกหันเฮือนทรงโมเดิร์นบุเคยเห็ดไปสั่นอันนี้เนาะแต่ละคนดังว่าโอ้บุกคอยมั่นใจปรนไดเรื่องเห็ดเฮือนทรงโมเดิร์นแต่ว่า เรื่องเฮือนนี่เคยเฮ็ดต่ทุ่งโมเดิเร์นบบเทปโปเป็นเหมือนกันอลองโม,โมแล้วกะไปดำหน้าได้พี่น้องเลยพ่อเห็นเนาะทักแล้วอยู่ไปดำน้าโชว์ไอพี่น้องพอได้รถไทยมาใช่ไหม่ายหน้าไว้เนยโอ้ยตะดองก็บกีคุยแช่เนาะตะดองก็เนาะพ่วงไวจะได้ขี่รถจักรนั่งอยู่ก็ได้ ซื้อเมื่อคืนสวะ,ะนี่เนาะว่างบวะว่างกะเชียสละเนี่ยว่ได้วะแต่คอยอยู่บ้านพีนผู้บักไก่ลคอยยังมาปวดหัวเข่าหัวคา,าดิเมื่ออื่นนี่คือสิบวมาแหละชาวบ้านนี่เขียดละมาไหนไทยโอ้ลูกเขยเขยกินหนุ้มโอ้สบายดีซาตาเ <c oughs> <c oughs> นี่ยนะไปขึ้นนี่เราได้หรือไม่หายยา ปัวบาวานอที no. uh, 6, 6, ่อ้ายเป็นเป็นบาวานก็ตกไม้ลผลก็ได้นุห้อยู่ตรงผ่านแห้งอ่าชอเมเพิ่า้ยผลแหงขนาดาจรนเจ้าบาอะบ่ยังอยูอ่ะบรหัวเพิ่มอีกบ่ยดมองดมงก่าเพิ่่ะติดใช่กับชิ้อเก่าอืมแห้งงน่าติดชนกันไอันนั่น โดยโดยดมแห้งบ่ะเด้เนาะนะครับเบิ่งเด้อยมาวะได้ายมากน่ะเขาเจ้าว่าแชวกันหมาเห่ากันชนันเดีอเนเปียนปวดมันหนีมแห้งเล้วแต่ก็คืชายบ่คยู่ในบ้านอเนาะอเนาะอ่อไถ่ายขอถ่ายคลิปดอกพี่นองพี่นาเนว่ามาว่่ช่วงนี้มันอยากมีได้ช่วงหนาผด หัวนอนหัวนอนเนาะเออน้องทองแดงน้องต้นกะคลิปซีเพื่อนว่าโอ้ยเนาะไปคูมมือแน่เพื่อนอยากเบิ้งเนาะมัร์กลายเพื่อนคื่อว่าแหละพี่น้องเลยผมมุ่ขอบใจลายคนนั่นก็หาสั่งมาได้ไทยนะอืมลุงตุงตังเอาเอาเนาะสบายดีเนาะโดยโดยโดยไปพี่น้องเลยบอตาไปพี่ชิได้จบคลิปก่อน ข้าผลชั่นทานมาเลยคือจะได้กลับบ้านกับซองก่อนเดอ้อบาทน,นี้พี่น้องเดอ้ออย่างไดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเลยที่เขามาบึงมาสมและก็บ,บอกกดข่ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะหากว่าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำไหลายๆเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะถ้าคิดนี้ก็คือจะได้ขอ,อกาวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย